สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องเจ้าทวีอิงอุ้ยสวยสวยสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีป้าป๊าลุกลูกเงินลูกเจ้สบายดี you, ส,ส,สว,วสัสดีพี่น้องเมืันว่านนิพี่น้องออนไปซื้อกุ้งมาเนาะว่าสิมาต่ำกินต่ำกุ้งเนาะพี่น้องออนมาต่ำขีดหยาคือพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เมื่อไหร่ไปเปิดวันสี่ก็เลยแวะตลาดเนาะก็เลยแวะตลาดแล้วก็ซื้อกุ้งมาโลนึงพี่นอ้องโลนึงกัประมาณ300สามร้อยพี่น้องอยู่อยู่เหลากับประมาณนี่เป็นเงินกี่ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบห้าขันกียตอนนี้กัฝนกำลังลิ่นพี่นอ้องฝนตกอ,อันที่ไปอันไปหาแกววก,แกุ้งไหวเนาะแกถาพมพ وني โอ,อต่ำตอนพ وني โอพามาตอนนี้พ وني โอพิ่นออกหน้าไปเบิ่งนกาพี่นอ้อง ไปเตรียมเครื่องไว้นะบัดเพิ่นมาเฮาจะไปตำทิ้งเลยเนาะตอนนี้ฝนกับตกพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่ก็ไม่ยากันก็มียหน่อยอันนี้ก็สวยสวยอทำไมจะสวยอุ้ยใส่ไข่หมุกรวยยังรวยสวยจังรวยยิงเข่บาบังก่อนเหยอกน้อ,อ,อ,นองเข่วแม่ยังเข้าเยน็นเข้าเยน็เยนคักแน่ เนี่ยเก็บบ่อนะเลยหลุมจะหึงหลุมเนี่ยเปลือกเห็นไหมสบายดีสิก่อนบายดีก่อนจุ๊ย่าจุ๊ยช่วยฮะฝนตกอืมบนเลยพี่เนาะแาอีอีนี่อ่อนเอาหนองยื่วนะพี่น้องตัวหนึ่งกีว่าสิไปดำหน้าดำหน้าจ่าแต่ว่าเขาจ่าไว้ดำนี่มันนี่เขาจ่าโลกระอะไรไปเลยไปเนาะ นี่อันนี้แม่ยายน้อยเพิ่นไปเก็บนางมวงกับพ่อยาโอออนน่ะยวนเอาซาวิงๆงพี่น้อออฝนก็ตกแล้วจ้าตงแห่งแล้วเนาะพี่น้องไปพี่น้องไปหาปอกุ้งไว้กเนาะบัดนี้เนาะแกกุ้งเตรียมไว้เนาะพอโอยังอยู่หน้าอยู่นาจสิต่าเนาะ

Jelin, gọi là hungry, lên, lúc nhanh lên. To cái lên. luôn, cái lên. To cái lòa, lúc nhanh lên. là, hết kỷ luật. Mười lăm hai gặp anh em, vài chồng ngoài hết kỷ luật. Lời quá mười lăm. anh này bảy chồng bảy hết kỷ luật. Lời quá Đưa lăm. anh mới vài chồng ngoài hết kỷ luật. สังเกตไปเลยโอ้ถ้าก็เห็นสลดัดเอาหลอกดาน,นี่ว่ะเป็นอะไรที่พานางูเพิ่งจะ <ś> <ś> เห็นมันสลดัดต่ำเมืมมม่อ<ๆ>นั้น<ๆ>พ่อยิ้โอ้ก็บริกินนำ้ำนาะพี่น้องบัานนี้บริณน่องหน้าแล้วอันนี้ก็ง่ายนียย่แหละออ,ออกหน้าคือเกาแต่ พอได้ออกออกหน้าอยู่แต่เขาพอได้นอนเนี่ยคือเข้ามาไหว้เนาะจักจักไม่ใชเขามาไหว้อยู่จักสิเข้าม้าว่ายปุ๊บมาไหว้ก็กินปลาอีกเด้อมื้อนี้พี่น้องอ่อนเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะนี่มะกะทินอ่อนซื้อมาแต่ตลาด20บาทคือเก่าพี่น้องหาพันกิบลาวเนาะนี่กะกุ้งสดล้างเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ก็แค่อสแล้วก็มัก์แลี์เนาะข้าวโพดคนไทยเกินข้าวโพดนี่พี่น้อง มีหัวพักเทียวมักหน้าหมักเลนพี่น้องครบสุดมาเลยนะอ่อนเตียมไว้เพื่้วเนาะเบิ่งส่งพอยี่โอ้คือสิหนานเขามาพี่น้องสิีดำกินก่อนเพิ่นเนาะแล้วก็สิแบ่งไว้เพิ่นเอาเนาะพี่น้องไม่งวนก็อยากไล่ล่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลาตามเลยพี่น้องดีท้าพอยี่โอ้กับมันเทิงเห็นในสนองเพื่อเพิ่นสีหนีเนาะเพื่อนสีมาเนาะก็เลยสีแบ่งไว้เพิ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะมันจะบนหยาา ฝนหน่ะโต๊ะขัดเดียวพี่น้องโต๊ะหนักก็เซ้าเรียบร้อยโต๊ะขัดเดียโต๊ะหนักก็เซ้าเนาะเป็นโต๊ะเครื่องนิดโต๊ะขัดเดียหนึ่งแล้วก็มีจอยมอยมื่ออื่นภาคเมืองจีสิแต่ไป็นซาบงจอกสิได้ไปดับหน้าซอยลุงอยู่บ้านสอพี่น้องอายพอยยาโอเดียมือนั้นเพิ่มมาซอยดำอันหนึ่งเพิ่มโบเมนเพิ่มมาซอยไทยหน้านะพี่น้องด้วยวอนที่สามพี่น้องอยากขึ้นมามาคำพี่น้องจีแบงไว้เพิ่อนเอาเนาะแบงต่ำจีเอ

ไพไปน่ะพี่น้อ, <Wow. S 2> องว้าวคนแสบซ่านี่ล้วคนจีดจอักดูนเขามียาแก่มีคนจีดอักดูนแล้วต่้งกอเทะเลนะพี่น้องต้งเห็นแบบ รถจัดจัมันจังโกฟินข่าเนะาะเพราะว่าห้สต์สทำเนี่ยบัคดบัตียมเยนะาะใส่บัตรเ่าได้ไหมใส่บัตรทงกับบัตรงจ้ะเธอบอกว่าใส่บัตรงก็ได้ไทนห้าวแใช่บตรทงกับไม่ความมัดทงแล้วก็อาลงไปอินุมโตเคยซูร

น้ำหอมกูนาน้อยนะ้หอมกนะูนาะจักเลยอู้หน้ำแตกจั่น้าลายดิเหมือนะน่้ทแ่งเรา, <c oughs> านนจะขีดไปเพียงแหละขีดไปหอยพันน้ำนุ่มแล้ววะเนี้ย ไปปลาแดาไปแดปลนาวนี่นอมาเจอาเป็นตกาลืมเดกป็นาลืมเด็ตาลยก้าโล่ปรตังใ่บ่วงนี่นานีหว้านะนำเรียเอาแล้วกอดีเลยพี่น้องเ,เองเอแซบกลุ้มลงไปเลยจ้ะปรุงโดน,น,นึงพี่น้องเออหุ่น ต้ลงไปใบขวามัิ่ง่นึงแล้วพี่น้อขวานยิ่่นึงพอได้กินแหยอเลยพี่น้อนี่แ่มีเจิดสีสันิพี่เลรนี่นาจือดจะได้ทะกิน ซอสตับตับน้ำปลาด,ดูแลพี่น้องปลาดบคมเค็มใช่เบิกยช่ายด้วพี่น้องด, <laughs> ด้อนตอยสิพี่น้อง,งมัซาีถ่วซาลีคนไทยเอียนเออเอียน <laughs> คนไทยเอนขาโพดเรียก <laughs> แ,แล้ว啊เราลงไปเลยพี่น้อง แครอทอ้อเอาแครอทมาฟาไปสั่หมดเลยหน่อยิตนะความฮิดเพลงนี้จะจีอ่างทังนั้นเลยมีรดแพนเพออยู่บอกไอแฟนเพลงน้องเอ้ยป่กอนหนุ่ป่าต้องให้หนุ่ป่าหน่อยนึง ไม่พอน้ำปาาลาะซสเลหนูนี่ชีมีรูะเนียจีบตูนะบนว่ากุ้ง ก่นอเลา่้อง้ตําตําุงมักอําลันเนพี่น้องแกสรรย้อยจาพี่น้องตกข้ายด้วยปุ๋ยมะกะทินคนไทยเปินบาเกษตรแก้วว่ะ มาเลพักเกษตรโยมาเอิญเอิญอันมากระทินน้ะพี่น้องตีโกบีจะบดจับตบลงกีนอย่ามาใกล้ฉะนะจบแล้วนะพี่น้องวันนี้นะข้าพี่น้องคนคนเจี๊บดาก็กินก้อนหมูอะเินโนสาบบอเอาเอามีทุกคนเจี๊บดาไม่พี่น้องวันนี้นะ เอาเซตหลังดอกข้ามผืนเมืองพี่น้องค้ามบันบาดมันเนาะเขาบอกานี่ไม่เย็นเหลืองชาวเจือดไม่ย็นเนาก็เลองยางมาเนาะมากินอน uh, ันในโตโตเกินไม่เย็นเหลืองมาสู่บนจีนนะกินหลายคนแตงแสบพี่น้องไม่ได้พี่น้องมาเด้อพ่อใหญ่ดอนแสบเด้อมาได้พี่น้องตำกุ้งสดนะจ๊ะไม่ได้พี่น้องกินตำกุ้ง าเด้อ <Mother>, มาเด้อมาอยากบอกพี่นอกสามคนนึงบอกกินเด้ซอกินมาเ่ไม่กวคนไปักบางักับโบยูเนาะคนอยู่ปลาไม่ใช่ปไปไทยนาไปพวงก,กับยูหน้าเพราะ่คนคนฮัก,กกับพิ่ผ่ามือนีมือเดียวเนาะไป่วงเดีวเดียว,ว่เคยผ่าต่อาหัวต่อืึโลหนึ่งมัม้งอ่ะอืม lô lỗi lỗi quân ơi lô là tương lũy bơi là mập bơi này nana mập bơi mùa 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 này yến yến nè mùa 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 này mùa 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 phần nhịm không đáy con vào nga Kiệt, bò kinh đại kinh lốt đây là mì nó, hải khóc kinh này nó Nó bụi phết đó Nhô Mì lô đi, con mê นี่คือการหปืว่าคนกนมีมาอะไรอ่างนีออนนุมมือเหมอเาจะบอกวันไอเอฟซบอกว่าอยนุ่มือขังเดียวเด้อเดือดเดือไม่อนอับหนึ่งถือกล่องเห็นนี่เฮนี่สบายดียอลงข้างในเ่ยออนกลมหัวลงอีกว่าเด้อพี่น้องกินตําูงให้เขมาเต็นหน้ามวยแต่เอาล้วกินชิโดกอจ่ะกินชิดกุแน่หุ่ยังไหวบตแปะนะแต่เห็นมือฉันไหม มันชดาทักแปกแสบเออเขาจะต้มหนาวไว่ในหม่อยู่ม่ห้อมันเพี้ยซือวมามือเพี้ยผ่าพันมาเพี้ยตํำใส่หันห้างกุเลยใช่บป็นอย่างพี่น้องมาตำหงมาเด้อมามามาตำแค่หลอดตำแค่หลอดาร้านด่ากับจาสอนเลยนะสองเซนห้าคือว่าสองเซนสามขาคาแบบสองเซนสามใช่ไ ุนแม่สองแสนสามแสน่ไหมแล้วว่าองบยมาม่ไกลแต่ละ้างมาขี้ใช่ละว่าหองบหาไปขายบุญจะบวเจจังได้แพ้อั้น่ะกัดดาวันแตมตอยถกินได้กะวกิน่ตปลาินไปเนี่ยนียเนย่บ้านเออกุ้งดินแล้ปลาแทนเยอกินนาแตันันมีันก็ทิ้น่ะ กินด้หรอกินแล้วกินเลยกินเป็นยู่บอเย่งปวดหน้ามากในตูในตุรากินเนาะพี่น้องตอนนี้กางสมนะสอนก็ถูกแม่ก็ลูคนอยากจะลมเดียเนะใสยชีอะซีเดียวกันดีย่อยากลืนกันเดยนไว้ใ่กันนะม่พูดนนใส่ตาวไม่ใสดนานตอนี้รา่ยอย่ี่ฟ้าแม่ให้ใ่กอนให่กอนด่มพอเลยพี่น้องเอ้ยดากินไดยังบอกรงดิม

จัดปลาดบอกอื้อจิตหยัดเนี่ยมกระทินตงไปเ่นะกระตินหายห้องหายน้ำตาไหลเลนดลนๆลๆนเลินเนอ๊ี่น้องอะบันไดยัง youtube เลี้ยงเด้อคนบาคนไก่แล้วเาวผมสองเลียงมากนข้าเดี๋ยวาสิเหลียงห้อยแค่งบหว่าเป็นห้อยปังอัน กะห้อยหีกระตาเนปพาพี่น้องม่ดขิวอย่าอุามาทานอยู่เนาะกินได้งนะเผ็ดเดื่อกะโซกตาพวกเดพี่้องนกะซ้านาเนกลังยางมาเออนเบินเหลือแต่หัวนะจ๊ะเด้อโตมากนะเจ้านาเจ้านาโตนะไปจะแห้ะ แดงแค่ร้อตแปดตอยกินเก่งมันเอากระดองเน่ยโตมันเท่านหโตกุ้งสดอืออันนี้คนหากินมาพี่เราทนายังสดสดกลังตักกุ้งเด้อเนี่ยมือเสีบ่เลยที่ตัวนี้ต้องเปี่นไพี่น้องจะแตกตื่นบปตังบทเดียดแยได้สักคันน่ะแ

ป้าพี่น้องเอ้ยไปล้เมื่อรถเมื่อเมือรถหลังจากมีอานเมื่อไรเปืนเมื่อแล้วเนาะจ้าหอพีมาในขอเเนาะนะลอพี่น้องเรีย้อยอมแม่จือพี่มากระดกรดียหาะเพชรเดือดเต้นเต้นเท่น้นเต้นเต็มกระโตกเบิร์ดอันนี้คนหาเพ็ดเพ็ดเก่งหาอื่นกับเก่งเก่งไม่รูกแน่ ขั้นใดอึมมันหนีก็ไม่หายแน่เด้อเจ้าละไม่หายแน่เด้อขึ้นโจ๊กหรือใส่โมโบไปอึมก็ได้คนม้าน่าเฮ็ดเพี่อกับม้านมองในพี่น้องเจ้าเพชรบ่เพชรเถื่อนอ่ะอ้ยูบอยยังจีต่ออยู่เพชรอแทงเลยตากจนปูคลิปนี้ก็บฟ้าวันน้ได้พี่น้องถ้ามากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับมาขอคนในได้พี่มึงเนี่ยเสือครูก็มา ไปพอกันมาคลิปหนาด้วพี่น้องบา,บายๆทีม,นนมงานยังกินอยู่ไง